ชาวบ้านแถวนั้นเลยเล่ากันว่า ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก คนแถวนั้นจะได้ยินเสียงโซ่ถูกลากจากใต้ถุนบ้าน และมักจะมีเงาของผู้หญิงเดินลากโซ่ไปมา พิมพ์ได้ยินก็นึกขำในใจ แหม ป้านี่ก็แต่งเรื่องเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ทำเอากลัวไปหมดแล้ว
จนกระทั่งคืนนั้นมาถึง
คืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าตลอดทั้งคืน ไฟในบ้านกระพริบ ก่อนจะดับสนิท พิมพ์นั่งนิ่งอยู่ในห้อง มองออกไปในความมืดพลาง นึกถึงเรื่องที่ป้าขายข้าวแกงคนนั้นเล่า แล้วจู่ๆ เสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ดังขึ้นจากบันได ตึก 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 ช้าๆ หนักๆ ทีละขั้น เหมือนมีใครกำลังขึ้นมา พิมพ์หยิบไฟฉาย ส่องไปที่บันได และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดในตัวเธอเย็นเฉียบ จนแทบจะหยุดไหลขึ้นไปเลี้ยงหัวใจให้หยุดเต้นในทันที ผู้หญิงผมยาวในชุดพื้นเมืองคนนั้น ใบหน้าเละเลือดอาบ ค่อยๆ คลานขึ้นบันไดมา แขนขาบิดเบี้ยวผิดรูป ตาปนโตไม่กระพริบ ปากฉีกยิ้มกว้าง ร่างนั้นค่อยๆ คลานมา กระซิบด้วยเสียงเย็นเยียบตรงใบหูของพิมพ์ ที่ขณะนี้ ยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลั่กเป็นเม็ดๆ มาอยู่กับฉันสิ ฉันเหงา ฉันหนาวเหลือเกิน